สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวง 12 ราศีนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของการทำนายดวง การงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรัก ให้กับกลุ่มชาวราศีกรกฎนะคะ สัญลักษณ์ของชาวราศีกรกฎคือปูนะคะ ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 16 สิงหาคม หรือว่าชาวลัคนาราศีกรกฎก็สามารถเข้ามารับฟังและชมคลิปได้ ชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นกลุ่มของ ชาวธาตุน้ำนะคะ มีดาวจันทร์นะประจำตัวเป็นธาตุดินนะดาวจันทร์เลขศาสตร์คือเลข2นะคะ ชาวราศีกรกฎจึงเป็นบุคคลที่มีลักษณะนะคะ เป็นคนที่มีความอ่อนโยน นะเซนซิทีฟได้ง่ายนะ ค่อนข้างที่จะมีนิสัยชอบบ่นชอบติชอบเตือน ชอบสั่งชอบสอน มีลักษณะของความเป็นแม่สูงนะคะ มักที่จะให้การดูแลเอาใจใส่บุคคลรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์เป็นเลิศ เป็นคนที่เข้าใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของบุคคลรอบข้างอย่างทะลุปูโป่งนะ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของการพูดการเจรจาการประสานงาน การทำงานร่วมกับบุคคลอื่นนะคะ แต่ว่าข้อเสียของชาวราศีกรกฎนะคะ ก็จะเป็นบุคคลที่ขี้ใจน้อยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า ไม่ปล่อยวางด้วยนะคะ แต่มีลักษณะของคนที่มีวุฒิภาวะเหมือนเป็นผู้นำนะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าชาวราศีกรกฎหรือว่าชาวลัคนาราศีกรกฎอยากให้ชีวิตของตัวเองมีความมั่นคงนะคะ มีความน่าเคารพน่านับถือเนี่ยต้องเหมือนกับว่ามีการปล่อยวางนะคะ ถึงจะทำให้ชีวิตมีความเจริญก้าวหน้าในบางท่านเหมือนกับว่าคิดเล็กคิดน้อยนะ เก็บ คิดเรื่องราวเก่าๆอดีตเก่าๆนะ ย้ำคิดย้ำทำนะคะ เรามาดูนะคะ ดาวที่จะมีผลในเรื่องของการเงินนะ โชคลาภสุขภาพความรักนะคะ ต่อชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนเมษายนนะ จะมีการโคจรยกย้ายนะ ได้แก่ดาวศุกร์นะคะ ตัวแทนในเรื่องของการเงินและก็ความรักยกเข้าราศีมีนในช่วงของวันที่ 2 เมษายน 2567 นะคะ แล้วก็มีดาวอาทิตย์นะคะ สถิตนะ ยกเข้าราศีเมษนะคะ ในวันที่ 13 เมษายนนะคะ แล้วก็วันที่ 22 เมษายนก็มีดาวเกตนะ ยกเข้าราศีกุม นะคะ แล้วก็ 23 เมษายนก็มีดาวอังคารยกเข้าราศีมีนอีกนะ รอบ2เนี่ยก็จะเป็นดาวศุกร์นะ ความรักการเงินยกเข้าราศีเมษในวันที่ 27 เมษายน 2567 นะคะ แล้วก็ยังมีดาวพฤหัสบดีนะคะ ตัวแทนแห่งคุณธรรมนะ จริยธรรมคุณงามความดีบุญกุศลนะคะ จะมีการยกย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภแล้วในช่วงของวันที่ 30 เมษายนจะเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มชาวราศีกรกฎหรือว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ดาวประจำตัวของชาวราศีกรกฎคือดาวจันทร์นะสถิตอยู่ที่ภพปุตตะมีโอกาสนะในเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจการงานไอเดียใหม่ๆบรรเจิดนะคะทำให้กลุ่มชาวราศีกรกฎเนี่ยหลายคนหลายท่านนะมีโอกาสที่เหมือนกับว่าโอ้โหนะมีไอเดียนะคิดที่จะลงทุนธุรกิจการงานใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นการงานนะคะดาวอังคารสถิตอยู่ที่ภพสุภะนะคะก็จะเหมือนกับว่าการใช้ชีวิตนะคะการดำรงชีวิตหรือว่าการทำกิจกรรมการงานที่มันเหมือนเดิมอาจจะเป็นงานประจำนะที่เหมือนกับว่าเป็นความมั่นคงในชีวิตแล้วนะหรือว่านะคะในเรื่องของการเงินอยู่ภพนะกัมมะคือดาวอาทิตย์นะคะโชคลาภในเรื่องของการเงินนะคะก็เหมือนกับว่าจะต้องนะออกแรงใช้แรงนะใช้ความพยายามความรู้ความสามารถนะแสดงออกถึงผลงานศักยภาพในเรื่องของการทำงานจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการที่มีผู้หลักผู้ใหญ่นะเล็งเห็นในเรื่องของความรู้ความสามารถไอเดียต่างๆนะคะก็อาจจะมีโอกาสนะได้รับมอบหมายตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันใหญ่โตมากขึ้นนะได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งด้วยโชคลาภเนี่ยนะการเงินเนี่ยเหมือนกับว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจริงๆสำหรับกลุ่มคนที่รับราชการหรือว่าคนตกงานก็จะมีโอกาสนะคะได้เริ่มงานใหม่ด้วยนะคะ นำมาซึ่งรายได้ให้กับกลุ่มชาวราศีกรกฎเนี่ยนะคะ ความรักนะคะดาวความรักคือดาวเสาร์สถิตร่วมกลุ่มกันนะกับดาวเกตเนี่ยความรักที่เหมือนกับว่ามันเป็นความรักนะที่เหมือนกับ เปลี่ยนแปลงหรือว่าเนี่ย สถิตอยู่ที่ภพมรณะนะคือการจบการจากการเปลี่ยนแปลงการสูญเสีย นะสำหรับคนมีคู่ก็มีโอกาสที่จบจากพลัดพรากนะเปลี่ยนแปลงนะคะจากความรักความสัมพันธ์คนมีคู่นะมีการหย่ามีการเลิกมีการเหมือนกับว่า อาจจะทำให้ คนที่หย่าที่เลิกกันแล้วจบกันแล้วก็จะมีการคิดถึงความรักเก่าคนรักเก่าอดีตเก่านะคะ แล้วก็ในเรื่องของครอบครัวนะเหมือนกับว่าการใช้ชีวิตนะการดำรงชีวิตการทำงานการหาเงินนำมาซึ่งรายได้ให้กับคนในครอบครัวนะคะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการนะคิดเล็กคิดน้อยนะนำเรื่องราวเก่าๆอดีตเก่าๆนะคะวนเวียนกลับมานะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยสำหรับใครมีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะหรือว่าถ้าเหมือนกับว่ามีการกลับไปคืนดีกับคนรักเก่าก็จะมีการพูดนะถึงอดีตเก่าๆความสัมพันธ์เก่านะหรือว่าปัญหาความรักเก่าเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือว่าคนรักนะที่เป็นคนที่สร้างปัญหา นะคะ ก็ระมัดระวังด้วยนะ เดี๋ยวจะมีการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ แตกแยกกัน เรามาดูในเรื่องของไพ่ยิปซีกันดีกว่านะ จะทำนายในเรื่องของการงาน ของชาวราศีกรกฎหรือว่าชาวลัคนาราศีกรกฎไว้ว่าอย่างไรในช่วงของเดือนเมษายนนี้นะคะ การงานของชาวราศีกรกฎนะคะ มีโอกาสที่เหมือนกับว่ามีการแสดงออกไอเดียนะ การลงทุนนะ การปรึกษาหารือนะคะ เพื่อที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ปรับปรุงนะคะ การงานใหม่ๆเข้ามานะ ทำให้เหมือนว่ากลุ่มชาวราศีกรกฎได้แสดงความรู้ความสามารถนำไอเดียเก่าๆ ความคิดเก่าๆ งานเก่าๆ กลับมาทำก็ได้นะคะ แต่ว่ามีความไม่มั่นใจเนาะว่าผลงานไอเดียต่างๆที่แสดงออกไปเนี่ย เพื่อนนะหรือว่าหัวหน้าจะยินยอมยอมรับหรือไม่นะคะ จะเหมือนกับว่าจะต้องรอในเรื่องของ การสนับสนุนนะจากเพื่อนร่วมงานด้วยก็ได้นะ ไอเดียที่แสดงไปเหมือนกับว่าอาจจะไม่บรรเจิดเท่าไหร่ แต่ก็เหมือนกับว่าเป็นการที่รวบรวมนะความคิดรวบรวมไอเดีย รวบรวมข้อมูลนะคะต่างๆจากเพื่อนนะหรือว่าการศึกษาหาความรู้การไปปรึกษานะขอคำแนะนำขอข้อมูลต่างๆนะคะ จากนะผู้ชำนาญก็ได้นะนำมาเหมือนกับว่ามาปรับปรุงนะงานที่ทำนะคะให้มีความบรรเจิดมากขึ้นนะคะ อย่าใจร้อนอย่าบุ่มบาม อย่าทำคนเดียวนะคะ เรามาดูในเรื่องของการงานซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการเงินแน่นอนแหละนะการเงินเป็นอย่างไรในช่วงของเดือนเมษายน The Sun จ้าได้ไพ่ The Sun นะได้ในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จนะคะ การลงทุนนะคะ การทำธุรกิจต่างๆนะก็จะได้รับโอกาสได้รับผลกำไรได้รับการตอบแทนนะคะ ได้รับเหมือนกับว่า เงินตกเบิกหรือว่าโปรเจกต์ของเราที่แสดงออกไปนะสร้างกำไรให้กับบริษัทสร้างความมีชื่อเสียงให้กับตัวคุณด้วยนะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนะหัวหน้างานแล้วก็ทีมงานของคุณแน่นอนนะสร้างความสุขให้กับตัวคุณด้วยนะบางคนท่านก็เหมือนกับว่าเฮ้ยไอเดียเนี้ยนะเป็นผลงานที่ดีของคุณแล้วคุณก็ได้รับโอกาสได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งได้เป็นหัวหน้างานได้เป็นหัวหน้าทีมนะคะได้ค่าคอมมิชชั่นมากกว่าคนอื่นด้วยก็ได้ได้เลื่อนขั้นเลย นะ การงานโดดเด่นนำมาซึ่งในเรื่องของ ความรู้ความสามารถของตัวคุณนะคะแล้วก็ส่งผลให้กับในเรื่องของการเงินนะคะค่าตำแหน่งด้วยนะคะโชคลาภล่ะโดดเด่นไหมแน่นอนโชคลาภก็โดดเด่นนะคะเห็นไหม สามถ้วยเนี่ยนะนำมาซึ่งความสำเร็จนะคะ โชคลาภเงินทองตำแหน่งหน้าที่การงาน การได้รับการยกย่องจากบุคคลรอบข้างนะแต่ชาวราศีกรกฎนะจะโดดเด่นในกลุ่มนะสาวโสด นะคะที่จะเหมือนกับว่าโอ้โหได้รับการชื่นชม ได้รับการยกย่องจากบุคคลรอบข้างสาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยนะจะเหมือนกับว่าจะมีเพื่อนฝูงนะจะมีสังคมรอบข้างจะมีสาวๆหนุ่มๆนะคะมาสนับสนุนมารุมล้อมรุมจีบมาขายขนมจีบเพราะว่าเธอเก่งนะเพราะว่าเธอดีเพราะว่า เธอเหมือนกับว่าเป็นสาวโสดเป็นหนุ่มโสดที่เก่งนะคะเหมือนกับว่ามีเสน่ห์นะคะ ความเก่งความรู้ความสามารถทำให้คุณมีเสน่ห์นะต่อบุคคลรอบข้างนะสำหรับคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะแต่สำหรับคนมีคู่เนี่ยนะก็ระวังนะคะจะนะไปถูกตาต้องใจบุคคลอื่นนะคะหรือว่านะมีความที่แบบเหมือนกับว่าเราไม่น่ามีคู่เลยอารมณ์นี้นะคะจะเกิดขึ้นนะเพราะว่าเหมือนกับมีความหยิ่งยโสนะมีความที่แบบว่าเราไม่น่ามีคู่เราไม่น่ามีแฟนเลยเนาะนะคะดูสินะมีสาวๆมารุมนะยกยอปอปั้นสรรเสริญเยินยอเราอารมณ์นี้นะจะเกิดขึ้นแน่นอนสำหรับคนนะคนที่มีคู่แล้วนะคะ เรามาดูความรักนะคะความรักของชาวราศีกรกฎคนโสดนะคะโดดเด่นไหมความรักเนี่ยนะคะ ความรักสำหรับพ่อม่ายแม่ม่ายอดีตความสัมพันธ์นะคะที่มีการจบจากเลิกลากันไปหรือว่ามีปัญหาความรักนะก็ยังมีความเครียดความตึงเครียดนะความที่ไม่เหมือนไม่กลับไปคุยไม่กลับไปเคลียร์กันนะก็ทำให้เหมือนกับว่าความรักคาราคาซังกันอยู่ หรือว่าบางคนท่านเหมือนกับว่ามีการหย่ามีการเลิกนะมีการจบความสัมพันธ์ก็เหมือนกับ คิดที่จะมองหาความรักใหม่ นะความสัมพันธ์ใหม่ได้ด้วยนะสำหรับคนโสด นะแต่เหมือนกับลืมคนเก่ายังไม่ได้ก็ได้นะคะคิดจะเริ่มใหม่ก็ยังลืมคนเก่าไม่ได้นั่นเองนะ เรามาดูนะสำหรับคนมีคู่นะความรักเป็นอย่างไรคนมีคู่แน่นอนเนี่ยนะความรักของคนที่มีคู่แล้วนะความรักจะต้องมีความพยายามแสดงออกถึงความ มั่นใจเชื่อใจ นะคะไว้ใจซึ่งกันและกันหากมีความสัมพันธ์ที่เหมือนกับเคยระหองระแหง นะเคยสร้างความไม่ไว้ใจต่อกันในอดีตนะก็จะต้องพยายามที่จะประคับประคองความมั่นคงความเชื่อใจของกันและกันให้ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ให้ทำให้คนรักของเรามั่นใจต่อเรานั่นเองนะคะสำหรับความรักของคนมีคู่นะพยายามหน่อยนะพยายามทำให้เธอหรือว่าเขาพยายามให้คุณสามีคุณภรรยาเชื่อใจไว้ใจนะอย่าระแวดระวังอย่าสงสัยนะอย่าใจน้อยอย่าขี้น้อยใจนะคะ จะทำให้ความรักไม่มีความสุขนะเดี๋ยวจะเตียงหักในอนาคตนะเป็นห่วงคนมีคู่นะคะแต่สำหรับคนโสดนะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่กล้าที่จะเปิดใจอะนะคะก็ให้ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ เรามาดูไพ่แนะนำอะไรสำหรับชาวราศีกรกฎหรือว่าชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนเมษายนไพ่แนะนำในเรื่องของ เรื่องราวเก่าๆนะคะความสัมพันธ์เก่าอดีตเก่านะความรักเก่าๆที่มีปัญหานะที่สร้างความเครียดที่ไม่ทำให้ชาวราศีกรกฎมีความสุขนะจะหวนกลับคืนมานะคะคนเก่าจะกลับคืนมาอดีตความสัมพันธ์เก่าจะทำให้นะชาวราศีกรกฎนะเครียดนะคะคิดมากวิตกกังวลใจไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ ด้วยก็ได้นะสร้างความเจ็บปวดสร้างความไว้ใจให้กับกลุ่มชาวสร้างความไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจนะคะไม่มั่นใจให้กับกลุ่มชาวราศีกรกฎฉะนั้นนะบางคนท่านเหมือนกับว่าเฮ้ยคนเก่ากลับมานะคะไม่อยากจะกลับไปหรือว่านะเกลียดที่หน้าคนเก่าเกลียดนะความสัมพันธ์เก่าเนี่ยนะแต่ก็เหมือนกับว่าไปไหนไม่รอดก็ได้ในบางคนท่านนะพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าไม่อยากจะกลับไปหาคนนี้เลยแต่มันตอแยเหลือเกินนะคะอยากจะเริ่มต้นใหม่แต่ไปไม่ได้นะคะ ก็อาจจะติดในเรื่องของพันธสัญญากฎหมายต่างๆนะข้อบังคับต่างๆด้วยนะคะหรือว่าการช่วยเหลือการสนับสนุนหรือว่าบางคนท่านก็อาจจะมีลูกติดนะคะก็ไม่สามารถที่จะไปเริ่มต้นชีวิตรักใหม่ได้ หรือว่าบางคนท่านก็เหมือนกับว่ากลัวนะคะเหตุการณ์เก่าๆเรื่องราวเก่าๆเนี่ยมันยังวกวนนะมันยังวนเวียนนะมันยังเหมือนกับว่าตอกย้ำความเจ็บปวดความไม่มั่นใจให้กับกลุ่มชาวราศีกรกฎไพ่จึงแนะนำในเรื่องของการที่เหมือนกับว่าตัวชาวราศีกรกฎนะควรที่จะเหมือนกับปล่อยวางนะอย่าเครียดเนี่ยเห็นไหมนะคะความยุติธรรม นะคะการที่เหมือนกับว่าจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตความรักใหม่ๆหรือว่างานใหม่ๆนะคะ จะทำให้กลุ่มชาวราศีกรกฎนะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่หากคุณไม่นะคะ หวนคิดนะถึงอดีตนะคะหากคุณปล่อยวางรู้จักปล่อยวางรู้จักลดละนะคะความกลัวนะคะนะเหมือนกับว่าเนี่ยคุณไม่ยอมเปิดใจนะไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเองยังยึดติดอยู่กับอดีตยึดติดอยู่กับความเจ็บปวดความเสียใจความกลัวนะก็เลยทำให้ไม่มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะใครที่เป็นคนโสดเนี่ยไม่กล้าเปิดใจเนี่ยเนื้อคู่รออยู่นะคะใครที่เหมือนกับว่า อยากที่จะเริ่มต้นเปลี่ยนงานย้ายงานนะทำงานที่แห่งใหม่นะคะงานแห่งใหม่ความมั่นคงในชีวิตรออยู่ นะคะฉะนั้นขอให้เยียวยาตัวเองนะเพื่อที่จะเตรียมพร้อมกับการเริ่มต้นพบเจอกับสิ่งใหม่ๆนะคะก็เป็นการทำนายดวงภาพรวมนะคะเหมือนกับว่ายังไม่กล้า move on นะกล่อง ชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนเมษายนนะคะแต่ว่าถ้าหากกล้าแล้วนะคะสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนความรักใหม่ๆงานใหม่ๆความมั่นคงการเงินความสำเร็จจะนำมาให้กับกลุ่มชาวราศีกรกฎนะคะได้มีความสุขใน ชีวิตข้างหน้าด้วยนะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ